โอ้ฮัลโหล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 สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับผม คิดถึงเหมือนกันครับ อะไรนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้เก่งมากขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ปลายเดือนครับช่วงปลายเดือน
ไปส่งได้ไหม
อะไรนะครับ ไปส่งได้ไหมอันนี้ยังไม่ทราบเลยเหมือนกันครับผม อะไรนะครับ ไปด้วยได้ไหมถ้าว่างก็ไปกันได้ครับ ขอตังค์หน่อย ไม่มีตังค์ครับ อะ อะไรนะครับ183บางทีก็184มันวนอยู่ราวๆเนี่ยแหละครับมันแล้วแต่ ที่วัดอะครับแล้วแต่ที่วัด อะไรนะครับ มันวนอยู่แถวนี้แหละครับ83 84 85 83 84 85 สาม สามตัว เพิ่งออกไปเองไม่ใช่เหรอครับ เอาเลยเหรอครับ มั่วนะครับ อะไรนะ อ๋อ from Indonesia Hello ชื่ออะไรนะครับ อ่าฮะ อ๋อไปวันไหนเหรอครับ I don't know. I don't know.
ออสเตรเลีย
Australia. Austria.
สวิตเซอร์แลนด์ออสเตรีย
Austria โอเค ออสเตรเลียว้าว ทักทายยังไงครับผมไม่รู้ อ่ะ From Thailand สวัสดีครับ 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 แล้วสรุปออสเตรีย how Austria say hello?
Hallo. Hallo. Hallo.
Hello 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 <laughs> โอ้สวัสดีครับ
How long been in Thailand? ตัวแทน มิตร
กันเป็นแฟนส้ม ส้มเป็นแฟนใคร ส้มเป็นแฟนกันครับ อะไรนะครับ อ่ะใครไม่ ส้มเป็นแฟนใคร อ๋อ เป็นแฟนกัน อ่ะได้ครับได้ลองดูครับ เป็นแฟนกันครับ อย่างเงี้ยต้องอย่างงี้ไหมครับ โอเค อ๋อสวมแหวนได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ อะไรนะครับ พูดถึงหมัมมี่ที่อายุน้อยกว่าหน่อย ก็รีบๆเรียนให้จบกันนะครับหมัมมี่ ลูกชายเป็นกำลังใจให้ครับ หมัมหมาเตยรักพี่กับที่สุดเลยครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ได้แค่นี้ ใส่เข้าแค่นี้ สีครีมครับ ได้แล้วครับ สูตรหล่ออย่างเงี้ยเหรอครับ
น่ารักจังเลยลูก นะคะทำที่ไหนคะ
กระทะเหรอครับ มีคนเอากระทะมาถ่ายรูปด้วยครับ อะไรนะครับ แมวเหรอครับ รักเหมือนกันครับ
แมวอ้อนหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครับลูก ขอแมวอ้อนหน่อยค่ะ
อะไรนะครับ ฉลาม ขอบคุณมากครับ ไปทำงานที่เกาหลีใช่ไหมครับ สู้ๆครับผมขอให้ มีแฟนยังครับ อ๋อยังไม่มีใช่ไหมครับ ขอได้แบบโอป้านะครับผม ได้ครับผม สู้ๆนะครับ อะไรนะครับ วันเกิดไปเกาหลีกับเขาได้ไหมครับอ๋อไม่ได้ไปใช่ไหมครับ อะไรนะครับ ได้ครับผม อ่ะแล้วนี่ไม่ได้มาหากันเหรอ ได้ครับผม อะไรนะครับ คนทำงานที่ไทย สู้ๆครับผมขอให้งานทุกอย่าง ง่ายเหมือนปอกกล้วยครับ
สาธุขอให้เรามาหากันได้บ่อย
อ๋อ มีความสุขมากๆนะครับผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็ เจริญรุ่งเรืองนะครับผม อะไรนะครับ <laughs> รวมเลยไหมครับมีใครเกิดอีกบ้างครับ ครับก็สำหรับพี่ๆนะครับผมแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่เกิดในเดือน กันยายนนี้นะครับ นี่ยังสิงหาอยู่เหรอครับ อ๋อ งงเดือนละเดือนสิงหาครับผมใครที่เกิดในเดือนสิงหาทุกๆคนนะครับก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะครับผมขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับแล้วก็ขอให้ เงินทองไหลเป็นเทน้ำเทท่าครับผมแล้วก็ อ๋อต้องมา ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับผมแล้วก็ <laughs> แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆทำอะไร ก็มีแต่คนรักแล้วกันครับผมขอให้ทุกคนเอ็นดูนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับผม อะไรนะครับ รักไหม อ๋อรักอยู่แล้วครับรักทุกคนอยู่แล้วครับ อ๋อขอบคุณครับ อ๋อไม่ใช่แหวนนะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้งานอนุมัติ มาหาผมใช่ไหมครับก็ขอให้เป็นอย่างที่คิดไว้แล้วกันครับผม <laughs> ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆครับ อะไรนะครับ โฮมเหรอครับโฮมอยากเหมือนกันครับผมแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้ทำครับ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นพี่กัฟถอดแมสนะคะ
ครับ